สุดท้ายฉันรู้ต้องเก็บไว้เก็บความ
โหย นี่ ถ้ารู้ว่าทำงานแล้วไม่สนใจกันแบบเนี้ย บอกให้บอร์ดปลดออกเลยดีกว่า
<laughs> จะปลดเขาได้ยังไงคะในเมื่อเนี่ย เขาเนี่ยทำงานดีจะตาย ปลดเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาทำงานห่วยเท่านั้น
แล้วห่วยห่วยทำเป็นไหมคะ ทำเป็นไหม
ทำ ทำไม่เป็นครับ
เอามานี่
หมาน้อยหมาน้อยทำอะไรหมาน้อยหมาน้อยอย่านะหมาน้อยนี่เขาพิมพ์นั่นมานะหมาน้อยอันนี้โปรเจกต์ใหญ่ด้วยหมาน้อยอย่า
จะลบให้หมดเลย จะลบให้หมดเลย ปล่อยนะหมาใหญ่
หมาน้อยหมาน้อยไม่เอานะให้เขาทำงานเถอะเกือบเสร็จแล้วหมาน้อยนะนะนะอีกนิดเดียว
นี่ หมาใหญ่ จะไปไม่ไปคะ
อีกนิดเดียวหมาน้อยหมาน้อยโอเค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 
อันนี้
เดี๋ยวขอ save งานก่อน นะนะนะ
เร็วๆนะคะ
ไม่กดลงแล้วนะ โอเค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 
เร็วๆ น่ารักที่สุดเลยค่ะ
หมาน้อยเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองจริงๆเลยนะ นี่ ถ้าอย่างนั้นก่อนออกไปเที่ยวเนี่ย คืนนี้ต้องโดนหนึ่งดอก
ทำไมจัดสามที่ละเตย มีใครบ้างเนี่ย
ค่ะ เอ่อคุณแพทกับคุณธีรัตน์เนี่ยอยู่ข้างบนค่ะ ส่วนคุณทิวายังไม่กลับค่ะ
เสิร์ฟเลยฉันหิวละ
ค่ะ
ทำอะไรกินบ้างล่ะวันนี้
โอ้กับข้าวมากมายเลยค่ะคุณ
แล้วคนที่อยู่บ้านเนี่ยเขาไม่คิดจะลงไปกินข้าวกินปลาหรือยังไงฮะ โอ้ยฉันเบื่อหน่ายลูกฉันมากเลยคนนึงก็เอาแต่ทำงานอีกคนนึงก็เอาแต่
เอาแต่อะไรคะคุณแม่ค่ะ
เอาแต่ใจไง
แหม
หมาน้อยนั่งนะคะ
นี่ขนาดเอาแต่ใจนะคะยังไม่เห็นจะได้ดั่งใจเลย คุณแม่รู้ไหมคะ ว่าตอนนี้ นางเทียนสี มันไปทำงานเป็นเลขาพี่วา
เทียนสีไหน เทียนสีที่ ที่แม่มันถูกรถชนตายน่ะเหรอ ใครเอาเข้ามา เข้ามาตอนไหนแล้วทำไมแม่ถึงไม่รู้ล่ะ
ก็คุณแม่หายไปไหนล่ะคะนี่แพทไม่ได้เจอคุณแม่กี่วันแล้วเนี่ย
เอามาค่ะ อืม แหมแต่คุณพลวีเนี่ยไม่รู้ว่าจะรีบกลับไปไหนนะคะเล่นเสียนิดเสียหน่อยรีบกลับซะแล้ว แต่จะว่าไปนะคะตั้งแต่ดิฉันดองคุณพลวีเนี่ยมือขึ้นเอาขึ้นเอาเลยค่ะสงสัยว่าดวงลูกสาวเขากับดวงลูกชายดิฉันเนี่ยมันจะสมพงษ์กันมากเลยค่ะใช่ นี่วันนี้ก็กะว่าจะเล่นได้สักแสนสองแสนก็พอแล้วค่ะลงเลยดีกว่าค่ะอย่าช้า อะค่ะ เอาไปเลยค่ะ อ่ะ เยอะๆหน่อยสิคะ
เนี่ยนะจ้า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ โอ้ โอ้ยฝากถือก่อนค่ะฝากถือค่ะ อ่าเก็บนะคะเก็บนะคะ
แผ่นแรก อุ้ย อุ้ย หืม
ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณจะทำงานเสร็จตามเวลา งั้นเดี๋ยวผมขอตรวจดูก่อนแล้วกัน ผมไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้เรื่อง นั่งก่อน
อ่ะเอ้ยอะไรกันกู
นั่งก่อน
คือมันดึกแล้วฉันจะกลับบ้านน่ะจะตรวจก็ตรวจเองสิ
เออนั่งก่อนสิ อ่ะ
โอ้
มาดูพร้อมกันเลย ผมจะได้ให้แก้ทีเดียว เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างเนี่ย ผมก็ตรวจดูอีกทีหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลยคุณ อ้าว นี่ไง
ฮะ
ยังไม่ทันไรเลย
อะไรอ่ะ
นี่คุณพิมพ์ผิดเห็นไหมเนี่ย นี่ไง
ไม่ ฉันพิมพ์ไม่ผิดเลย
เนี่ยผิด ตรงนี้ก็ผิด เห็นไหมคุณเนี่ยผิด บรรทัดนี้ก็ผิด
ไม่ผิดเลยคุณวาฉันพิมพ์ถูกตลอดเห็นไหมทุกคำอ่ะถูกทุกขั้นตอน
ผิด ผมดูยังไงก็ผิด
ไม่ผิด
ผิด
อืม นี่คุณทำแบบเนี้ยฉันตั้งข้อหา sexual harassment ได้เลยนะคุกคามทางเพศในที่ทำงานรู้จักปะ
ก็ ผมไม่ได้ตั้งใจนี่นะ มันเป็นอุบัติเหตุ ว่า ว่าแต่ว่าทำไมคุณกลัวผมนักอะ
กลัวเหรอหอมไม่กลัวหรอก แต่รังเกียจ
เกลียด
<coughs> อืม
อ๋อเหมือนที่คำโบราณเขาว่าไว้ใช่ไหมคุณไอ้เกลียด เกลียดตัวกินไก่กิน อะไรสักอย่างใช่ไหมคุณ
ไม่ใช่เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง นี่จะพูดก็พูดให้ถูกหน่อยนะโถโตมาเมืองนอก
เออ นั่นแหละผมหมายความว่าอย่างนั้นแหละคุณเกลียดผมแต่คุณก็ยังมาทำงานกับผม แบบนี้เนี่ยนะจะไม่ให้ยายแพทเข้าใจว่าคุณตั้งใจเข้ามาอยู่ใกล้นายธีรัตน์ผมก็ไม่แปลกใจหรอก
อืม อืม แล้วถามจริงเหอะ คุณคิดว่าคนอย่างนายธีรัตน์เนี่ยมันน่าพิศวาสเหรอ
คุณก็ตอบผมมาสิ ว่าเขาน่าพิศวาสไหม
<laughs> ไม่เลยโถ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณพิศวาสผมเหรอ ใช่ไหม
อะไรนะ
นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณ แอบชอบผม
ถอยไปเลยนะไปห่างๆเลยนะนี่เป็นเจ้านายเนี่ย ทำตัวให้มันน่าเคารพหน่อยสมภารนะเขาไม่กินไก่วัดหรอกนะ
ผมไม่กินหรอกไก่ ผมกินแต่
หืมไอออกไปเลยนะนี่จิกตาหลุยนะเอามาเอามา
โอ้โอ้
ฉันจิกตาคุณจริงๆนะ
พอพอแล้วคุณผมผมล้อเล่น
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตรวจงานก่อนแล้วกันนะ คุณยืนรอผมตรงนี้แหละ
อืมอืมอืม
อย่าไปไหนนะ <coughs> เออ คุณก็ไม่ได้พิมพ์ผิดนะสงสัยเมื่อกี้ผมตาลายอ่ะ นี่ก็ถูกแล้วนะเนี่ย คุณจะไปไหน
กลับบ้าน
แล้วทำไมคุณไม่ลงลิฟต์
เออคือ คือ
คุณกลัวเหรอ คุณกลัวลิฟต์หรือว่ากลัวที่แคบ คุณคุณจะเดินลงบันไดได้ไงคุณดูหรือยังว่านี่มันชั้นอะไร
ยี่สิบหกอ่ะ
งั้นคุณลงไปกับผมแล้วกันไป
เฮ้ยคือไม่เป็นไรฉันลงบันไดดีกว่า
นี่คุณ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอกผมกลัวโดนคุณข่วนอีก ไป
อืม นี่
คุณ นี่คุณ คุณกลัวลิฟต์เหรอ เฮ้ยหรือว่าอย่าบอกนะว่าคุณกลัวผมอะ
เปล่าคือฉันไม่ได้กลัวคุณ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็กลัวลิฟต์ คุณเป็นแบบนี้มานานหรือยัง แล้วคุณใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง คือ ผมหมายความว่า ทุกวันคุณต้องขึ้นตึกนู้นลงตึกนี้ คุณทำได้ยังไงอะ
คือ ถ้ามีคนมาเป็นเพื่อนด้วยอะฉันก็โอเคอะ
โอเค ถ้างั้น ผมอยู่ด้วย คุณไม่ต้องกลัว ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ เฮ้ยคุณ คุณครับ คุณ
โอ๊ย โทษทีฉันฉันหน้ามืด
นี่ ช่วยเปิดรถให้ผมหน่อย
ครับผม
คุณวา คุณวา
ใจมาก
ฉันฉันโอเค
ขอบใจมาก
ครับ
คุณ เป็นไงบ้างเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรละ ฉันจะกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปส่ง
ไม่เป็นไรฉันมีรถ
แต่คุณขับไม่ไหวหรอก ดูสิคุณหน้าซีดขนาดนี้
ไหวน่ะไม่เป็นไร กลับได้
แน่นะ
อืมมึนนิดหน่อยเอง ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะ
นี่คุณไหวแน่นะ ไม่ใช่ขับรถไปแล้วเป็นลมกลางถนนนะ
อืมไหวเดี๋ยวตั้งสตินิดเดียวก็โอเคแล้วไปค่ะ อืมอืม อืม ไม่น่าจะตามมาหรอกนะ โรคจิต หน่อยไปหมดละ พ่อจ๋าแม่จ๋า เทียนเอาพวงมาลัยมาเปลี่ยนให้นะ แม่ พ่อ ไม่ต้องห่วงนะ เทียนไม่มีวันลืมหรอกว่าเทียนไปที่นั่นเพื่ออะไร เทียนจะทำทุกทาง เพื่อไม่ให้พวกมันมีความสุข คิดถึงนะรู้ไหมเนี่ย นี่ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่คุณออกจากบ้านนั่นแหละ แต่ผมมาช้าเพราะว่า แวะซื้อพวงมาลัยอยู่ ทำไมอะเทียนสี ทีคุณยังเข้ามาแทรกในชีวิตพวกผมได้เลย แล้วผมจะตามติดชีวิตคุณบ้างไม่ได้เหรอ หลบหน่อยครับ
วุ่นวายนะเราอะ เฮีย
อ่ะ
เดี๋ยวเอาเส้นใหญ่ต้มยำนะแล้วก็ใส่ทุกอย่าง
อ่ะ
อ่ะอ่ารู้นะว่าพูดอะไรเอาทุกอย่างที่ควรจะใส่นะคะ
อ่าเฮียว่าควรใส่นะควรใส่โอ้โห
อืม
หรือใส่แว่นดำมาเกี่ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วจะมองเห็นเหรอ
ถอดก็ได้เฮีย เฮียผมเอาเส้นเล็กแห้งขอน้ำซุปด้วยนะเฮีย
อ่า
นี่ จะตามสิ่งไปทุกที่เลยหรือไงเนี่ย
อ้าวคุณก็ผมบอกแล้วไงว่าผมจะตามติดชีวิตคุณคุณจะมาทำงานกับผมใช่ไหมผมก็ต้องรู้ทุกมุมของคุณ
งั้นถามอะไรหน่อยสิตอนที่คุณเลอรักเป็นเลขาคุณน่ะคุณตามเขาไปทุกที่แบบนี้ปะ
เส้นเล็กแห้งอ่ะเอาแห้งมากไหม
แห้งพอดีพอดีเฮีย
เนื้อไก่หมูปลา
เอาเนื้อเฮีย
เนื้อไม่มี
งั้นเอาไก่ก็ได้เฮีย
ไก่ไม่ไล่ขาย
ไม่อ่านป้ายเหรอ ที่นี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู นี่เขามีลูกชิ้นหมาเอ้ยลูกชิ้นหมูมาจากอะไรนะเนี่ยหมูปากท่อราชบุรีด้วยนะถ้าคุณอยากสั่งอะเอาปะ
อ๋อ ลูกชิ้นหมูปักท่อเหรอเฮีย
อ่า
เอ้ยแล้วทำไมเฮียไม่มีลูกชิ้นหมูจมูกท่อบ้างอะ ผมว่ามันเหมาะกับร้านเฮียนะแล้วปกติเฮียใส่เลือดหมูปะเนี่ยหรือว่าใส่เลือดเฮีย
ปากกับหน้าลื้อนี่ไม่เข้ากันเลยนะ ตกลงจะเกียงไหมนะก๋วยเตี๋ยว
กินครับ
รอได้ไหม
รอได้เฮีย
ก็เท่านั้น
ก็รอมาตั้งนานแล้วนี่แล้วก็จะรอต่อไป นี่คุณ ปกติคุณมากินร้านนี้ประจำเหรอ ฮะ
วาย
เฮ้ย นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ้วนนะเว้ยไม่ใช่ location จีบหญิงอ้วนคิดค่าสถานที่เพิ่มนะเว้ย
หมาใหญ่ เฮ้ย พี่เทียนสี ทำไมพี่ว่ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางกับมันเนี่ย ที มองอะไรคะเนี่ย
เปล่าจ้ะก็ เห็นหมาน้อยพูดหมาใหญ่ก็เลยมองตามเฉยๆอะ
แค่เห็นมันข้างทางยังเหม่อลอยขนาดนี้เลยถ้าเจอมันจังๆอ่ะไม่อ่อนปกเปียกเลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยหมาน้อยหมาน้อยหมาใหญ่ก็แค่มองตามเฉยๆหมาน้อยใจเย็นๆสิครับหมาน้อยไม่เอานะ
ไงจ้าพ่อลูกชายพ่อเขยเศรษฐี ทำไมหน้านิ่วคิ้วขมวดแบบนั้นล่ะฮะ
โถแม่จะไม่ให้หน้านิ้วคิ้วขมวดได้ยังไงกว่าผมจะไปส่งนางถึงที่ร้านเพชรเนี่ยนะเกือบจะตีกันตายอยู่แล้ว
อ้าวแล้วตีกันทำไม แกต้องเอาใจเขาต้องตามใจเขาสิเพื่อจะปันเหลาะมาได้สักเส้นสองเส้น
โอ้ยไม่เอาด้วยหรอกแม่พักก่อนช่วงนี้ห่างกันบ้างจะได้หายใจหายคอหน่อย
อุ้ย อะไรวะเพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่สองเดือนเบื่อเมียซะงั้นแล้วทีเมื่อก่อนเห็นไปขกอยู่บ้านเขาทีเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย
โหแม่ ก็มันไม่เหมือนกันนี่ตอนนี้แต่งงานอย่างเป็นทางการแล้วมันไม่เหมือนกับตอนที่เป็นแค่คู่นอนกันนะแม่ โอ้ยแม่ไม่รู้อะไรตอนนี้ชีจิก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 ยิ่งกว่าไก่อีกแม่
ถ้าจิกเป็นไก่ขนาดนี้นะก็ช่วยคายเพชรคายพลอยบ้างก็แล้วกัน ว่าแต่วันเนี้ย แม่ขอสักหมื่นสิ
แหมเนียนตลอดเลยนะแม่ เออาก็วกเข้าเรื่องเงินได้ตลอดเลย อ่ะหมื่นหนึ่งแม่
ขอบใจนะจ๊ะลูกรัก แต่แม่จะบอกว่าวันนี้แม่เพิ่งเล่นได้มาสองแสน
เอ้า อะไรของแม่เนี่ยเล่นได้ก็ไถเล่นเสียก็ไถผมแม่จะเอาอย่างไงกันแน่เนี่ย
อ้าวชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนอะไรโกยได้ก็ต้องโกยไว้ก่อนสิ และแกจำไว้เลยนะนี่ตำแหน่งที่แกอยู่ตอนนี้นะควรจะเอาเงินเข้าพกเข้าห่อไว้เยอะๆดูอย่างชีวิตแม่สิพอพ่อแกตายไปเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่บ้านเก่าๆไว้ให้หลังนึงเนี่ยแม่ถึงต้องลำบากเข้าไปในบ่อนไปหาเงินเลี้ยงตัวเองมากินมาใช้เนี่ยเหนื่อย แกเนี่ยโชคดีแล้วนะที่มีเมียรวยเนี่ยแกควรจะดูดเงินในบัญชีเมียมาอยู่ในบัญชีแกเยอะๆเข้าใจไหม
รู้แล้วนะแม่
ส่วนเงินหมื่นนึงที่แกให้เนี่ยนะแม่ก็จะเอาไปทำประโยชน์
แม่จะไปทำบุญเหรอ
แม่จะเอาไปสักคิ้วหกมิติเพื่อเสริมโง่เฮง เผื่องวดนี้แม่จะรวยทั้งหวยทั้งบอล ขอบใจนะจ๊ะลูกรัก <laughs> วันนี้เฮงจริงๆเว้ย
โอ้
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ต้องไล่มันออกนะคะ
แพท ให้พี่วาเขาจัดการน่ะแม่ว่าเขาเอาอยู่ไม่ต้องห่วงนะลูก
แต่ว่าแพทไม่ไว้ใจมัน คุณแม่ต้องเห็นหน้ามัน เวลาที่มันมองทีนะมันจ้องจะเอาทีได้อะ
นี่ พูดอะไรออกมารู้จักอายซะมั่งสิ จะว่าไปก็ อยากจะเห็นหน้ามันจังเลย ไม่เคยเจอจังๆสักที
แม่ค่ะ คุณแม่ต้องจัดการให้แพทนะ ไล่มันออกให้แพทนะคะ
โอเคโอเคพอแล้ว ใจเย็นๆหน่อยสิลูกไม่ต้องกังวลอะไรมากได้ไหม โอเคโอเค
ผมอ่านดูโครงการของคุณแล้วนะครับ ต้องเรียนว่าทางธนาคารของเราเนี่ยมีระเบียบที่ต้องยึดถือนะครับ การจะปล่อยสินเชื่อเนี่ยต้องรอบคอบ ครับผมต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ใช่ครับ ละเอียดทุกตัวอักษรเลยครับ ใช่ครับ กู้เงินธนาคารเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบละเอียดแบบนี้แหละครับ โอเค ผมเข้าใจนะส่วนตัวผมเนี่ยเข้าใจเลย ถึงแม้ว่าโครงการของคุณเนี่ยมันจะดูไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ แต่ผมจะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ แล้วก็เซ็นอนุมัติเงินกู้ให้คุณเลย ถ้าคุ้ม ผมขอแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของห้าล้านตกลงไหมครับ ดีครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรีบอนุมัติให้นะ Yes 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 เก็บเลขผสมน้อย ก็รวยเอง เข้ามา
เชิญประชุมค่ะ
ประชุมอะไร
ประชุมโครงการใหญ่ที่เสนอให้คุณธีรัตน์พิจารณาเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวตามไปนะ ประชุมอะไรวะ
รีสอร์ทสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม luxury เนี่ยค่ะยังมีไม่มากนักนะคะโดยเฉพาะบนเกาะที่ธรรมชาติยังบริสุทธิ์อยู่แบบนี้นะคะ และอลิสก็เชื่อว่าโครงการนี้จะทำรายได้มหาศาลเลยละค่ะแล้วคุณพ่อก็ได้ทำตัวเลขวิเคราะห์การเงินมาให้ทุกคนแล้วนะคะ
เอ่อไม่ทราบว่ามีตัวเลขวิเคราะห์การเงินแล้วได้วิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมครับ
อันนั้นอยู่ในแผนเฟสสองค่ะ
ขออนุญาตนะคะ แล้วการบำบัดขยะและของเสียล่ะคะ ไม่เห็นมีอยู่ในแผนนี้เลยค่ะ
มีนะคะ
คือในเฟสแรกเนี่ยนะครับจะพูดเรื่องการก่อสร้างแล้วก็ต้นทุนเป็นหลักนะครับแต่ผมยืนยันเลยนะครับว่าโครงการนี้ยังไงก็คุ้มทุนแน่นอนครับ
เอาล่ะขอบคุณหนูอลิสมากนะคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอโหวตเลยก็แล้วกันนะคะดิฉันได้ส่งเอกสารโครงการนี้ให้ทุกท่านได้อ่านแล้วเพราะว่าการทำธุรกิจนั้นถ้าหากว่ายิ่งช้าเราจะยิ่งเสียโอกาส เราจะร่วมทุนกับโครงการนี้ในเบื้องต้นจะเปิดบริษัทขึ้นมาใหม่ลงทุนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านการันตีกำไรในปีแรก ขอเสียงโหวตเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ทีคะคุณศึกษาโปรเจกต์นี้คิดว่าไงคะ
ได้กำไรตั้งแต่ปีแรกเนี่ย ผมโหวตให้อยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณ ใครไม่เห็นด้วย เดี๋ยวนะ เธอเป็นเลขา เธอไม่มีสิทธิ์โหวต
อ้าว คุณละลักก็เป็นเลขาเหมือนกันนี่คะยังโหวตได้เลย
ก็ เอาเป็นว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมประชุมกันวันนี้นะครับเดี๋ยวผมกับทีมงานจะไปลงรายละเอียดแล้วก็นัดวันมาเซ็นสัญญากัน
เป็นอันว่าโครงการนี้ ผ่านนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
คุณทิวาคะ
เชิญตามสบายค่ะ
ไปฉลองกันนะคะ
ฉลองอะไรครับ
อย่างงองแงสิคะ ที่ประชุมโหวตโครงการนี้แล้วนะคะ ไม่ฉลองได้ยังไงไปฉลองกันค่ะ ไม่งั้นอลิสจะถือว่าคุณทิวารังเกียจอลิสแล้วก็คุณพ่อนะคะ ตกลงนะคะ <laughs> งั้นสองทุ่มเจอกันค่ะเดี๋ยวอลิสส่ง location ให้ บ๊ายบายค่ะ
สุดท้ายฉันรู้ต้องเก็บไว้ เก็บความ